การไปหาเห็ดของลุงวัด ก็ปิกมาถึงบ้าน เรียบร้อยได้เห็ดอยู่ หมอกปอต้ม แต่ได้ขยะมานักเหลือ ได้ขยะมานักเหลือเห็ด ผมก็ได้แยก ออกไป ทิ้งเป็นส่วนๆไป สำหรับขยะที่ได้มา ขวดเครื่องดื่มชูกำลัง เมื่อทำการกินเนี่ยให้มีกำลังมีแหงในการเดิน แต่ขวด ก็ได้ทิ้งไว้ข้างทาง ซึ่งมันเป็นอย่างที่ บ่สมควรทำอย่างยิ่ง ในการเข้าป่า การเข้าป่า ก็จะได้หันหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ที่คนเข้าป่า มาทิ้งไว้ ก็ขอสวัสดีกับท่านผู้ชม ทุกท่านทุกคน ที่ติดตามในช่องของลุงวัตรเกิดเมิน ลุงวัตรปาไปในวัดเกิดเมิน ที่ได้ปาท่านผู้ชม ขึ้นมาบนดอย ของลุงวัตรจะได้ไปเสาะเห็ด กันบนดอย ประการเสาะเห็ดของลุงวัตรวันนี้ จะเป็นอย่างไร ก็ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกับไปตุงวัดโดยลุงวัดไปพร้อมๆกัน ว่าการเสาะเห็ดหรือว่าการเข้าป่าแบบอนุรักษ์ ของลุงวัด จะเป็นอย่างไร ก็การเข้าป่าหาของป่า หาเห็ดหาหอนหรือว่า หาหนอนไม้ไผ่ อย่างต่างๆที่นำมากินนำมาขายกันใน วิถีของชาวบ้าน โดยทั่วไปก็จะมีคนขึ้นมาในแต่ละปี ในการขึ้นมาหาเห็ด หาของป่าหรือหาหนอนไม้ไผ่กันนัก แต่ทุกคน ที่ขึ้นมา ส่วนมากบ่ได้ตระหนักถึง การ ทำปฏิบัติตัวหรือการปฏิบัติตัวอย่างใด ในการเข้าป่า จะเป็นการหลงลืมหรือเป็นการซับเผ่า อย่างใด ในเรื่องของการทิ้งขยะไว้ในป่า ขอวันนี้ตัวลุงวัดไป ลุงวัดจะตัวไปคือพอว่าการที่เฮามาหาของป่า หรือว่าหาเห็ดหาหอน เฮาควรปฏิบัติตัวอย่างใด ในการอนุรักษ์ สิ่งแวดล้อม ไปพร้อมๆกัน ก็จากการเข้าป่าของลุงวัด ที่เขาเข้ามายังบ่เหมือนตอนใด เขาจะหันว่า มีหลายๆ อย่างที่มันยังแบบแต่ใจปกติเป็นสิ่งแปลกปลอม มันก็คือขยะ โดยทั่วไป ที่คนเข้าป่า ลืมทิ้งไว้ในป่าหรือว่าจงใจทิ้งเลย อันนี้เป็นการที่ว่าบ่รับผิดชอบต่อ สิ่งแวดล้อมเลย ซึ่งบ่ควรทำอย่างยิ่ง เข้าป่ามาได้ยังบ่เมินตอนใด ก็จะหันว่ามีหลายๆอย่างที่ตกค้างในป่านัก อันนี้ควร ปฏิบัติให้เป็นนิสัยหรือเป็น กิจวัตรของเราถ้าเราเข้าป่าก็ควรเก็บ ออกไปตัว เพื่อจะได้ แบบสร้างมลพิษ หรือสร้างขยะตกค้างในป่า วัดป่ามา ถึงที่บริเวณที่เห็ดลมออก หรือว่าเห็ดลมเหมย ออกเพราะว่า เป็นช่วงที่ปลายๆของฤดูฝนละ ตอนนี้ออกพรรษาเรียบร้อย รถได้ขึ้นมาหอ ก็ว่าจะเสาะเห็ดลมเหมยไปกินสักหน่อย ก็มีอยู่ พอที่ว่าพอจะได้กิน พอจะได้ไปตำน้ำพริกหรือ ใช่ไปคั่ว ผัดใส่ จิ้นหมู ก็ลำอยู่ พี่ว่าคงจะพอกินอยู่ ก็ดอกงามๆ ดอกงามๆมีหลายดอก ก็เป็นการหาอยู่หากิน ที่ว่าพอจะ เสาะกินได้ เราจะเก็บก่อนนะ เราจะเก็บก่อน เราคิดว่าคงจะพอกินอยู่ สำหรับการเสาะ เห็ด เหมย ก็คงออกเป็น จุดสุดท้ายของปีเพราะว่า หลังจากนี้ไปก็ถ้าฝน มาตกก็คง เข้าสู่ภาวะหน้าหนาวแล้วก็ หน้าแล้งคงจะบ่มีเห็ดออกแหม เดี๋ยวลุงวัดจะปาท่านผู้ชม ไป ทางในแห่งสักหน่อยที่ลุงวัดเคยเสาะ หรือว่าเคยหา ก็คิดว่าคงจะมี แหมอยู่ การปฏิบัติตัวในป่าแหม อย่างหนึ่งก็คือเวลาเขา นำอาหารมาตุยหรือว่าพวกเครื่องดื่ม ชูกำลังหรือว่ากาแฟกระป๋อง ที่ติดตัวมาในป่าเมื่อเขากินเสร็จ เขาควรจะเก็บ ขวดหรือเก็บบรรจุภัณฑ์ ที่เขาใจดื่มใจกิน เก็บไปตุย ไม่ใช่ว่าปล่อยละทิ้งไว้ ในกลางป่า อย่างนี้มี หลายคนที่กินแล้วลืม ถึงคนไทยคนเฒ่าคนแก่มันบอกว่ากินแล้วลืมยาก กินแล้วคือทิ้งไว้เลย ในกลางป่า ซึ่งมันเป็นข้อที่บ่ควรทำอย่างนัก เพราะว่าในป่า ก็จะมีพวกสัตว์หรือพวก อย่างอยู่ ถ้าเกิดมีขยะหรือว่ามีอย่าง เกิดขึ้นเช่นถุงพลาสติกหรือว่า พวกขวดเหล่านี้ สัตว์อาจจะมากินได้และแถมอย่างหนึ่งก็เป็นการทิ้งที่บ่ถูกเท่าใด เพราะว่ามัน ขวดพลาสติกหรือพวกขวดแก้ว หรือกระป๋อง กาแฟ อาจจะมาย่อยสลายเองได้ก็จะเป็นการ ขยะตกค้างในป่า อันนี้ลุงวัด จะ เน้นเลยเพราะว่า ตั้งแต่ลุงวัดเข้าป่ามาสามสิบปี ลุงวัดจะบ่เคยทิ้งอย่างไว้ในป่าเพราะว่าเขาต้องเก็บทุกชิ้นทุกอันที่เขาเอามา กลับบ้านเหมือนเดิมเหมือนปกติ ขวดเครื่องดื่มชูกำลัง เมื่อทำการกินแล้วคือมีกำลังมีแหงในการเดิน แต่ขวด ก็ได้ทิ้งไว้ข้างทาง ซึ่งมันเป็นอย่างที่ บ่สมควรทำอย่างยิ่ง ในการเข้าป่า ลุงวัดก็จะเก็บไปตัว ปัญหาขยะในป่า แก้ไขได้ ถ้าหากว่า คนที่เข้าป่า ช่วยกันปฏิบัติตัว ด้วยการมาทิ้ง เศษขยะไว้ในป่า จะเป็นการแก้ไขปัญหา ขยะ ในป่าได้แหมจัดนัก เข้าป่ามาจัดเมินหลายชั่วโมง ลุงวัดก็จะ พัก ดื่มน้ำ แล้วก็กินขนมหรือว่านมที่ลุงวัดเตรียมมาสักหน่อยเพราะว่าเห็ดก็ได้ พอกินอยู่ ได้ประมาณสองถุง เห็ดได้อยู่สองถุง ก็ คงหมอกพอกิน วัดขออนุญาตพัก ดื่มน้ำ แล้วก็กินขนมสักคำ ขนมหลายอย่างที่ว่าเตรียมมา แล้วก็มีน้ำตัว ก็น้ำครับจะเป็นการน้ำที่ลุงวัดเอามาจากบ้าน เพราะว่าการที่ว่าเขาเอามาจากบ้านก็เป็น ความปลอดภัยอย่างหนึ่งที่เขาได้ดื่มน้ำสะอาด เพราะว่าจะบายอมกิน น้ำ ตามในห้วยหรือว่า ในป่าเลยเพราะว่าเขาบอกว่ามันจะมีเชื้อโรคอย่าง เกิดขึ้นก็มีเชื้อโรคอย่างแอบแฝงในน้ำก็ ทางที่ดีสุดสมควรดีที่สุดก็คือเอามาจากบ้าน ที่เขามั่นใจว่าเป็นน้ำดื่มที่สะอาด ว่าจะขออนุญาต เตะขนมก่อน เมื่อลุงวัด กินเสร็จ เรียบร้อยกินขนมหรือกินนมเสร็จเรียบร้อย ว่าเมื่อเขากินอาหารที่นำมาจากบ้าน เรียบร้อย เศษขยะ ที่เขา กินเขาก็ควรจะเก็บ ปิกบ้านตัว ปิกบ้านทุกชิ้นทุกอัน ที่เขาเอามา เพราะว่ามันบ่ได้สร้างความ เป็นการภาระอย่างเขาต่อใดที่ว่าเขาจะเอาปิกบ้าน เพราะน้ำหนักของมันลดจากตะกี้ที่เขาบ่ได้กิน มันเหลือน้ำหนักน้อยเดียวเขาควรอยากจะเก็บ ใส่ถุง แล้วก็มัด ดีๆแล้วก็ใส่ ถุงสปายหรือว่าใส่ เป้ ที่เขานำมา กลับไปบ้านทุกครั้ง หรือว่าก็จะใส่ถุงสปาย ถุงวัด พอก็จะกลับไปทุกครั้ง น้ำดื่มก็ยังเหลืออยู่ ก็เป็นการ กิน ไม่กินในขากลับ มีถุงพลาสติก มีขวดน้ำ จุดนี้มี กล่องขวดของกล่องนม เก่าๆ ว่าจะเก็บใส่ถุงไปก่อน จุดทางแยก ที่หนึ่ง ที่เป็นการ มาพักของคน ที่มา หาของในป่าหรือว่ามาหาของป่า ก็จะเห็นว่าเป็นจุดพัก ที่ มีการทิ้ง เศษขวด เครื่องดื่ม แล้วก็พวกนมไว้ เห็นจัดนัก ผมก็จะพยายามเก็บเก็บ ไปตัว ก็มาหาเห็ด คงจะได้น้อยกว่า ขยะ ที่จะเอาลงไปตัว ก็ถ้าหากว่าเราช่วยๆกัน คนละไม้ละมือ ในการมาทิ้ง ขยะพวกนี้หรือว่าช่วยกันเก็บเนี่ยสักเล็กน้อย ก็จะเป็นการดี อย่างมาก ในการอนุรักษ์ ผืนป่า ของเราไว้ให้ลูกหลานได้สืบๆกันต่อๆไป และก็ควรจะปลูกฝังให้ ละอ่อนหรือว่าคนรุ่นใหม่ ที่จะเติบโต ไปในวันข้างหน้าให้มีความสำนึก ในการที่จะ มาทิ้ง ขยะ ไปในป่าหรือควรทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทาง ก็ยังได้เหตุก็ดีก่อมันเป็นความคิดของ ลุงวัตรล้วนๆ ก็ใครมีความคิดเห็นที่แตกต่าง หรือว่ามีข้อเสนอแนะอย่างใดก็แสดงความคิดเห็นมาได้ ในช่องของลุงวัตรเกิดเมิน ลุงวัตรก็ต้องขอขอบคุณ ท่านผู้ชมจัดหนัก ที่ติดตามในช่องของ ลุงวัตรเกิดเมินขอขอให้ช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอ ของลุงวัตรให้ท่านผู้ชมได้รับชม กันแหมต่อๆไป ก็ต้องขอขอบคุณ มาณโอกาสนี้จัดหนักครับผม